อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้ทริปรอบคลองหลอแหลนะครับ อาจจะมีไปคลองทับช้างเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้มาดูกันนะครับ ว่าวงรอบไอคลองหลอแหลจะครบประมาณกี่กิโลนะครับ เราตั้งเป้าไว้ที่ 15 กิโลก็ใกล้ถึงจุดนัดพบครับ เวลาเริ่มช้าไปหน่อยครับ วันนี้ท้องเสีย สงสัยผัดเผ็ดปลาดุกแน่ๆครับวันนี้ดาคอฟฟี่ปิดนะครับ เขาจะปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเริ่มต้นทริปนะครับ ก็เริ่มต้นที่เดิมนะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แต่ที่นี่ไม่มีนานะครับมุกเดิม มุกเดิมที่เดิม แต่ไม่ใช่เวลาเดิมใช่อ๋อมันมีกำแพงอยู่ไปไม่ได้เดี๋ยวนี่กำลังจะลอดใต้มอเตอร์เวย์นะครับจะต้องก้มเล็กน้อยนะครับโอ้ทางไม่ดีเลยว่ะ สไลด์ก้มครับวันนี้ทริป รอบคลอง LohLaeh นะครับ วันนี้ทริปเราจะใช้กามินนะครับ ในการนำทางนะครับลองดูครับ ว่าแม่นไม่แม่น นะครับ อาจจะต้องลงข้างในนะ ระวังนะ ปึ๊บ ลอดใต้ ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับโอเค ไปแล้ว บรรยากาศดีทีเดียวฝั่งนี้ เห็นมานานแล้วอยากมามานานแล้วนะครับวันนี้ได้มานะครับ Adalah ada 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 ado. สตาร์ว่าใช่ไหมจะตั้งก่อนไหม ตั้งก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวใต้ต้นไม้เนี่ย กำลังสวย เส้นนี้คุ้นๆนะครับเหมือนเราเคยมา สบายทริปที่แล้วโอ้เหรอ สบายสบายโธ่ แล้วก็เส้นนี้ก็จะไป ทับช้าง ทับช้างบน ทับช้าง ล่างแล้วก็ทับช้างปากคลองนะฮะ ครับมาถึงมัสยิด ทับช้างล่างนะครับ สวยงามทีเดียว เนี่ยมาตุลอิสลาม เรากำลังจะลอด ใต้มอเตอร์เวย์ นะครับฝั่งพระรามเก้านะครับ นี่ต้องก้มหน่อยนึงครับ ดวงจันทร์เวลาเที่ยงวัน นี่จะต่อด้วย จะทางรถไฟแล้วก็ Airport Link นะครับข้างหน้า ทับช้างนะฮะทับช้าง มาการที่ทางรถไฟ เดี๋ยว นี่ไป บ้านทับช้างครับผม ใน ทางนี้ไปหัวหมากนะครับฝั่งนี้ มีร้าน ใต้ร่มกาแฟ
ก็เลยแบบ ก็ใส่ มันก็เหมือนที่ผมบอกว่าเราก็ต้องปรับกับจักรยานไง
อ๋อไปหลายคน4 คน
ไม่ใช่ไอตอนปั่นจักรยานไปอ่ะ
เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนกัน นี่ ดุมัน นี่พองพิเศษ
แต่ต้องมีจักรยานข้าม
กันหน้าดอก ใช่ นี่น่าจะเป็นร้านหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แล้ว นี่ทางนี้ไปประเวศนะฮะ เราจะกลับทางนี้นะ ไปรอแหล ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้โห มอไซค์จะมาไหม
ธรรมดามันไม่เคยหายมันไอ้มันจอดเรื่อยนะตรงนั้นน่ะ ก็ต้อง
อ่ะ ลงไปก่อน
ลงมานะโอเค ซ้ายใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันหันหลังเว้ยมันหันหลังก่อน
โอเคครับผม
ได้
มอไซค์ป่ะ
มีไหมเดี๋ยวนะ
ได้ อะไรวะ
เดี๋ยวให้มอไซค์มาก่อน โอเคโอเค ขับอย่างเร็วเลยมอไซค์ นี่ครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านนะฮะถนนนี้ นี่จะมีทางรถไฟนะครับ ที่เรามาเมื่อสักครู่อีกด้านหนึ่งนะครับ อ๋อ จังหวะนี้น่าจะ ได้ไหมมันก็ได้นะ แต่ต้องจูงดีกว่ามั้ง สเต็ปแรกไม่ได้ <laughs> ฮะบาย สวย ชอบเมโลเต นี่ฮะเรากำลังจะลอดใต้มอเตอร์เวย์ อีกรอบหนึ่งแต่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตแล้วจะมีต้นไผ่เยอะเหมือนกันนะฮะริมคลอง ส่วนสะพานนี้น่าจะเป็นสะพานที่ไป <coughs> กรุงเทพกรีฑาครับ เราจะไปตรงครับผม มอไซค์มาก็ต้องหลบครับผม อันนี้ถนนน่าจะ ปรับปรุงใหม่นะครับ ใช้ง่ายทีเดียวนะฮะ ขี่ง่ายเลยทีนี้ โอ้ยอากาศดีไว้ให้ มันดีจงน่าเก็บบรรยากาศไว้ โอ้ยถ่ายไม่ทัน ระวัง ถ้าจำไม่ผิดนี่ฮะเป็นร้านที่เราเคยมานะครับ ซุปอร่อยมากนะเดี๋ยววันหลังบอกเมียว่า ขี่จักรยานมาดีกว่า โอ้อยากกินนะ ไปด้านไหนเนี่ย ต้องข้ามเดี๋ยวไปข้ามฝั่งนู้น
ไอ้นี่มันคือเราอะไรคือเราทับช้างใหญ่อะ
สุเหร่าทับช้างใหญ่ใช่ไหม สุเหร่าบ้านอะไรนะมองไม่เห็น อึ๊บอึ๊บ ระยะการสปีดไม่มี ไอ้พวกนี้มันชอบ challenge กัน เวลาเจอสะพานเนี่ย ห้ามเข็นนะอะไรเงี้ย <laughs> โอ้มัสยิดสวยดีนะ นอนเจ้าแม่เราแต่
เป็นบ้านเพื่อนกันอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นสไตล์ของบ้านกีฬาไง
นี่เราจะมา ลองกินไก่ย่างนะฮะร้านนี้
ขา
จะรอแบเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนข้างหน้า
อินชาอัลลอฮ์
ไม่ให้ซึ้ง โอ้มีชื่อมีร้านนี่ไง
ซอฟฟี่ซอฟ
เพื่อนผมแบก็น่าจะรู้จัก
ชื่ออะไรนะ ครับ เราอยู่ แถวกรุงเทพกรีฑาครับ เข้าใจว่าข้างหน้าน่าจะเป็น มอเตอร์เวย์ นะฮะ สีส้มๆนะฮะ ลมดีนะครับวันนี้ลมดี <coughs> อ๋อนี่ต้องก้มหน่อยนะ <coughs> เดี๋ยวนะอันนี้ต้องก้มเอ้ย ก้มได้เปล่าวะเฮ้ย น่าจะไม่ได้นะโอ้โห ตาย
ของฝากเฮียนักปั่น
อะ
ได้ดิ ได้ดิ
<laughs>
รุ่นมาก่อน
กำลังจะลอดใต้มอเตอร์เวย์นะครับ แต่ฝั่งนี้สะพานจะสูงหน่อยครับผม ถ้าดูเนี่ยอันนี้เป็นทางกลับรถครับ อ๋อนี่มีมอเตอร์ไซค์มาด้วยโอ้ยตายละ ต้องใช้วิธีนี้ฮะ ครับผม นี่ทางกลับรถครับผม <laughs> อะ ไปแล้ว ได้ ไป ต้องรีบไปฮะ ทางมันแคบ ไปเจอมอเตอร์ไซค์อีก อ๋อข้างหน้าน่าจะเอาไว้ เวลามีมอเตอร์ไซค์มาจะ มีที่พักด้วยที่ ถือว่าดีถือว่าดี นี่ ข้างในนี่จะโล่งมาก แป๊บนึงฮะถ่ายรูป เดี๋ยวไปข้างบนก็ได้
มีงัดเลย
ลืมไป <coughs> กล้องมีฟังก์ชันวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปดีกว่า ในเวลาเดียวกันไม่เป็นไร ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเค เยี่ยมมาก ไป โอ้ โอ้บรรยากาศดี โอ้ลมดีมากเลยครับผม เย็นสบาย ท่ามกลาง บรรยากาศธรรมชาติ เดี๋ยว เริ่มท้องเสียแล้วไหม ข้างหน้าจะเป็น ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ นี่น่าเป็นร้านคอฟฟี่นะครับ <coughs> แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ลืมบอกนะครับที่ผ่านมาทางขวามือ จะเป็นร้านวินเทจนะครับ ร้านดัง ที่ขาย ซุปเล้งนะครับ โอ้ ทำไมเราแต่เหมือนกันเนี่ยครับ โอ้ต้องก้มเลยนะครับเนี่ยโอ้ย สงสัยต้องไปด้านล่างแน่ๆใช่มั้ง ใช่ใช่ ปึ๊บมานี่เลยครับผม อะไรนะ
เดี๋ยวแยกกลับบ้านใกล้ๆก็ได้นะ
อ๋อไม่ว่าจะไปปั่นฝั่งนี้หน่อยนึง
ได้
ยังมี
ผมเข้าไปนี่เดี๋ยวเราไปแล้วก็กลับด้วยไงรถไปพร้อมกัน
เอาไปพร้อมกันนี่นะ
ได้ไปบอกแล้วกันนะ
ได้ ครับผม ไปต่อครับไปต่อ เอาดู นี่ทางหนึ่ง ฝั่งที่เรามาเมื่อเช้าคือฝั่งซ้าย ฮะ เดี๋ยวระวังนะ ฝั่งนี้จะ ดุดถึกนิดนึงฮะ แต่โอ้ฝั่งนู้นสวยกว่า อินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นไร รอบหน้า มีทางให้เราไปก็โอเคละ ไม่ใช่ทางตันก็โอเคละ ขออนุญาตขึ้นสะพาน
ได้พี่ถ้าผมออกมายากมากเลย
ที่ไหน อันนี้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องลุ้นนะฮะระวังนะ มันมีเหล็กอันนี้อยู่ ระวังนะ คือยางสำคัญสุด ถ้ายางไปนี่จบเลยนะทริป ได้อยู่
เขาผูกกันใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยอันนี้ผมมีอยู่ สูบที่สูบอ่ะมี แต่ยางในไม่มี ยางสแปร์ไม่มี อ๋อนี่ยอยักษ์ ยกยอ นี่ต้อง speed นิดนึงฮะ ทำเวลา
นี่มันเลยทีวอไปแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเราต้องวน <coughs> ตรงนี้หน่อยนึง ใช่ใช่ นี่จะเป็นอีกฟากหนึ่งครับ เฮ้ย ตรงนั้นขาด ตายตาย อุ้ย ไม่มีร้านอะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่นะ ยกครับ ต้องมีบ้างครับต้องมีบ้าง ครับ นี่ครับอ๋อมอไซค์มา ต้องหลบไหนครับผม เดี๋ยวนะน่าจะมีอีกคันหนึ่งอ่ะ ไป สไลด์ครับวันนี้อยู่ริม คลองหล่อแหลนะครับ ตามมาครับผม นี่
เอากล้องหน้ากล้องหลังอะ
กล้องหน้ากล้องหน้า
เอากล้องหน้า
ใช่ป่ะ แป๊บนะ มอไซค์มา ครับ ไปแล้วฮะ นี่ โอ้วันนี้ร้านปิดอ๋อเดี๋ยวละ มีแซนด์วิช55 บาทนะครับร้านนี้ ข้างหน้าคือ ลาดบัวขาวครับ แม่ ข้ามสะพานเขียว นี่ครับสุเหร่าลาดบัวขาว สวยงาม เจ้าเมลอแตง น่าจะเข้าไปด้านในเอ้า ต้องระวัง โอ้โห มัสยิดยามีลุลอิบาดะ มัสยิดลาดบัวขาว อะ ที่ไหน นี่เหรอ นี่เขามา ถนนใหญ่ครับผม ถ้าไปคลองน่าจะ กลับบ้านไม่ทัน กลัวลูกสาวงอนไงฮะ ไปส่งเรียนไม่ทัน มัสยิดคอยรุน ซุนนะ นะครับ มัสยิดบางโตครับ ลมแรงทีเดียว ไอ้ยา ร้านเช็คอินอีกนิดนึงนะครับ ข้างหน้าคืออุโมงค์ต้นไม้หล่อแหลครับผม ไม่ต้องไปถึงสระบุรีนะครับ มุกเดิมอีกแล้ว จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เอ๊ะ นี่จะทะลุ มอเตอร์เวย์ไปยังไงวะ